ยังไงคราวนี้กูจะต่อสู้เพื่อความยุติธรรมอย่างเดียว ว่ารัฐบาลนี้ทำกับประชาชนถูกหรือผิด กะที่ทำนี้กะขอจากอัลเลาะห์อย่างเดียวกูจะช่วยคนที่อะไรบริสุทธิ์ทั้งนั้นไม่ว่าเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านก็หรือว่ากับประชาชน เราก็บอกว่าเราจะอยู่ทั้งสองฝ่ายแหละถ้าใครทำดีทางเจ้าหน้าที่เองเราก็อยู่นะถ้าทำดี จับคนร้ายถ้าเขาทำดีเราก็อยู่แต่ถ้าทำไม่ดีทั้งสองฝ่ายก็ไม่อยู่ทั้งสองฝ่ายเลย เราก็แบบว่าถ้าคนร้ายจริงๆก็เอาไปเลย
พลเมืองคนกล้า ด้วยหัวใจ ด้วยหัวใจ